เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน เมื่อให้ความร้อนกับตะกั่ว 1,500 จูล พบว่าอุณหภูมิของตะกั่วสูงขึ้น 12 องศาเซลเซียสนะครับ คำถามคือความจุความร้อนของตะกั่ว ก้อนนี้เป็นเท่าใดนะครับ ข้อนี้แก้ไงครับ ปัญหาข้อนี้ก็ ง่ายๆนะ เราเริ่มต้นที่สูตรนี้ครับ Q เท่ากับ C delta T นะ โจทย์ถามถึงความจุความร้อน ถูกไหม Q คือความร้อน C ความจุความร้อน delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะครับ ในที่นี้เราก็แทนค่าได้เลยครับ โจทย์ให้หาอะไร หา C นั่นเองนะครับความจุความร้อนมีค่าเท่าไหร่ก็หา C แทนค่าเลยครับ ความร้อนก็ 1,500 นะครับ C ให้หา delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็คือ 12 องศาเซลเซียสแทน 12 ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะ delta T หน่วย เซลเซียสกับหน่วยเคลวินเนี่ยมันจะเป็น delta T เหมือนกันนะหน่วยมันจะเหมือนกันกรณีที่เป็นผลต่างนะครับ ทีนี้เราก็ย้ายข้างหา C ก็ 1500 หาร 12 ก็เท่ากับ C นะ ก็สุดท้ายได้ C ได้เป็นเท่าไหร่ครับ นะ15 1,500 หาร 12 ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ125ถูกไหม125 ลองเอาแม่3ตัดก่อนได้ 3 5 15 0 0 3 4 12 500 หาร 4 ก็เหลือ 250 125 พอดีนะครับ ได้เป็น 125 นั่นเอง หน่วยก็เป็นอะไรครับ จูลต่อเคลวิน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบความจุความร้อนคือ 125 จูลต่อเคลวินนะครับ โอเคนะ จบนะครับ